ไปดูบทนิยามกันเลย บทนิยามบอกว่า ถ้าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a ทางซ้ายเนี่ยอย่างสัญลักษณ์อย่างนี้เรียกว่า x เข้าใกล้ a ทางซ้าย เท่ากับลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ a ทางขวาตอบ L แปลว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันแล้วตอบ L ด้วย L นี่คือเลขนะครับตัวเลขตัวหนึ่งจำนวนจริงใดๆ แล้วลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ a เนี่ยตอบ L เลยก็ไปดูลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา เนี่ย f(x) นี่คือ y นั่นแปลว่าไปดูที่ y ของฟังก์ชัน f เนี่ยมันเข้าใกล้หรือเท่ากับเลขอะไรเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายกับ x เข้าใกล้ a ทางขวาถ้า y มันเข้าใกล้หรือเท่ากับเนี่ยเท่ากันสรุปได้เลยว่า y ตัวนั้นก็เข้าใกล้หรือเท่ากับเลขนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือบทนิยาม ที่ ฟังก์ชัน f มีลิมิตตอบ L เมื่อ x เข้าใกล้ a อีกบทนิยามหนึ่ง นี่ไม่มีลิมิตละถ้าไม่มีลิมิตนี่เป็นยังไง ถ้าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a ทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a ทางขวาก็แปลว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาไม่เท่ากันแล้วจะได้ว่าฟังก์ชัน f ไม่มีลิมิตที่ a นะครับไม่มีลิมิตที่ a เอาละครับคราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการหาลิมิตกัน วิธีแรกเราก็จะใช้วิธีการของการสมมุติค่า x นะครับ เช่นตัวอย่างบอกว่าให้ f(x) เนี่ย y ของฟังก์ชัน f นะครับตอบค่าสมมูล x หารด้วย x จงหาค่าของลิมิต f(x) x เข้าใกล้ เลข3เอาละครับเข้าใกล้เลข3เราก็ต้องไปหาเนี่ยเรารู้บทนิยามแล้วจะหา ว่าลิมิตมันตอบอะไรเนี่ยก็ต้องดูลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา วิ่งมาทางซ้ายของเลข3กับวิ่งมาทางขวาของเลข3แล้วไปสังเกตที่ว่า y มันเข้าใกล้หรือเท่ากับเลขอะไร เอาละครับเริ่มเลยค่า x ค่า y ของฟังก์ชัน f แล้วก็เขียนเส้นจำนวนเลยเนี่ยเลข3คือ ตัวที่โจทย์ถามนะครับว่า x เข้าใกล้เลข3ตอบอะไรก็ไปดูทางซ้ายของเลข3ก่อน วิ่งมาทางซ้ายของเลข3ใกล้จะตอบเลข3เนี่ย เอาตัวแรกก่อนตัวแรกเราก็ให้ x ตอบ 2.9 นี่ x ตอบ 2.9 y ตอบ 1 เลยทำไมเป็นเช่นนั้นก็แทนค่าตรงนี้ไงครับ ค่าสมบูรณ์ของ 2.9 ก็ตอบ 2.9 ใช่ไหมนักเรียน 2.9 หาร 2.9 ก็ตอบ 1 ไปดูต่อไป เบียดเข้าไปอีกเนี่ยนี่มันยังไกลอยู่อ่ะมันยังไกลเลข3อ่ะเราบอกว่า x เข้าใกล้เลข3ทางซ้ายอ่ะ x เข้าใกล้เลข3ทางซ้ายก็ต้องเข้าไปใกล้ๆอีกก็ 2.99 ค่า y ก็ยังตอบ1อีกเอ้ายังไกลอีกเอ้าเบียดเข้าไปอีก ปรากฏว่ายิ่งเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปยังไงมันก็ค่า y ก็ตอบ1เสมอนะครับสังเกตดูแล้ว y ตอบ1เสมอก็สรุปได้เลยว่าลิมิตทางซ้ายของ เลข3นี้ก็ตอบ1นั่นเอง เขียนได้เลยเป็นสัญลักษณ์ว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้3ทางซ้ายตอบ1นี่แหละครับอันนี้เป็นวิธีการหา วิธีการหาก็คือเราสังเกตดูตอนแรกก็ให้มันเข้าใกล้เลข3ห่างๆก่อนยังไม่ต้องไปใกล้มากนักกระเถิบเข้าไปกระเถิบเข้าไปปรากฏว่าสังเกตเห็นแล้วว่า y นี้ตอบ1ตลอดเลย x จะกระเถิบเข้าไปใกล้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ 9.9999.9999 เยอะๆเนี่ย ค่า y ก็ยังตอบ1เสมอเพราะตรงนี้ค่าสมบูรณ์มัน ออกมามันเท่ากันหารกันตอบ1เสมอแน่นอน ก็สรุปได้ว่าลิมิตทางซ้ายตอบ1นะครับ คราวนี้ไปดูลิมิตทางขวากันบ้าง ก็เขียนเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะครับ วิ่งมาทางขวาของเลข3นะ ยังไม่ต้องใกล้มากจะได้สังเกตค่า y นะครับตอนแรกก็ให้ 3.1 ก่อนนะฮะ 3.1 x ตอบ 3.1 ค่าสมมูลก็ตอบ 3.1 3.1 หาร 3.1 เหมือนกันก็ตอบ 1 นั่นเอง คราวนี้วิ่งเข้าไปใกล้อีกเข้าไปใกล้อีกเบียดเข้าไปใกล้อีกก็ 3.01 เนี่ย 3.01 ค่า y ก็ตอบ 1 อีกเพราะว่ามันเท่ากันอะเท่ากันหารกันก็ตอบ 1 เบียดเข้าไปใกล้ๆอีกก็เติม0เข้าไปอีก 3.001 นะ ค่า y ก็ตอบ 1 เพราะฉะนั้นยิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่เท่าไหร่ค่า y มันก็ยังตอบ 1 อยู่ดีเพราะว่าตรงนี้มันเท่ากันก็หารกันตอบ 1 ก็สรุปได้เลยว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 3 ทางขวาก็ตอบ 1 จะเห็นว่าซ้ายกับขวามีลิมิตเป็นไงกันครับ เท่ากัน เมื่อเท่ากัน ตามบทนิยามบอกว่าถ้าเท่ากันก็ตอบได้แล้วนะครับก็สรุปได้ว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ 3 ก็ตอบ 1 นั่นเอง ก็ไปดูว่าลิมิตซ้ายเท่ากับ ลิมิตขวาไหมถ้าเท่ากันก็ตอบได้ ถ้าไม่เท่ากันก็หาลิมิตไม่ได้นะครับไม่มีลิมิตนั่นเอง
ติดตามและสมัครเรียนคณิตออนไลน์เพียงวิดีโอละ 50 บาทได้ที่ kanid.net แล้วเจอกัน